เกม Axie Infinity คืออะไร ทำไมนักลงทุนหลาย ๆ คนทั่วโลกถึงสนใจเจ้าเกมนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ Crypto Dude จะพาไปดูครับ สวัสดีครับ YouTube และเพื่อนๆนักลงทุนในคริปโตทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ Crypto Dude จะพาไปรู้จักกับเกมเกมหนึ่ง ซึ่งเป็นเกมบนโลกของ NFT เจ้าเกมเกมนี้มีชื่อว่า Axie Infinity ซึ่งตัวมันเนี่ยเป็นเกมที่ใครหลาย ๆ คนตั้งคำถามมากมาย ว่าทำไมคนทั่วโลกก็ถึงสนใจเกมเกมนี้กันจัง ไม่เว้นแม้กระทั่งในประเทศไทย ซึ่งมีจำนวน user ในไลน์กลุ่มของตัว Axie Infinity Thailand เนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,100 user ซึ่งเจ้าเกมเกมนี้นะครับเป็นที่นิยมจนกระทั่งใครหลาย ๆ คนเนี่ยจับเอามาเป็นงานประจำในช่วงของวิกฤตโควิด -19 แบบนี้ วันนี้ครับ Crypto Dude จะพาทุกท่านไปหาคำตอบพร้อม ๆ กัน ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าตัว Axie Infinity เนี่ยไม่ใช่เกมธรรมดาในแบบสมัยก่อนที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเข้าใจนะครับ ซึ่งในการเริ่มต้นที่ท่านจะได้เป็นเจ้าของ Account สำหรับเริ่มต้นเล่นเกม Axie เนี่ยท่านจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจในการทำธุรกรรมการเงินบนโลกของบล็อกเชนและ DeFi พอสมควร นอกจากนั้นเนี่ยการจะเข้าไปเริ่มต้นเป็นเจ้าของน้องและเล่นเกม Axie เนี่ยท่านยังจำเป็นต้องมีเงินทุนในการเริ่มต้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20,000 บาท เมื่อเทียบกับราคาในตลาดปัจจุบันณวันที่ถ่ายทำนะครับ ซึ่งพอเราดูราคาของตัวเหรียญ Axie ในตลาดแล้วเนี่ย จะสังเกตได้ว่าราคาเหรียญเติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ ซึ่งเมื่อเทียบราคาจากช่วงปลายเดือนที่แล้วที่อยู่ที่ประมาณ 2-3 ดอลลาร์ ภายในระยะเวลาไม่กี่วัน Axie สามารถดันตัวเองขึ้นมาอยู่ที่จุด 14 ดอลลาร์ หรือว่า 4 เท่าตัวจากราคาในช่วงเดือนก่อน ซึ่งพอเรามาดูที่มูลค่า Market Cap ของตัวเหรียญ Axie แล้วก็มีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 888 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินบาทเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 28,000 กว่าล้าน ซึ่งถ้าพูดง่ายๆเนี่ยมูลค่า Market Cap ของตัว Axie เนี่ยเทียบเท่ากับบริษัทใหญ่ๆ หลายๆ เจ้าในไทยได้เลย อย่างเช่นบริษัท Jmart ที่มีมูลค่า Market Cap อยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าล้าน ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นจุดน่าสงสัยว่าทำไมเจ้าเกมเกมนี้ถึงมีมูลค่ามากมายมหาศาลขนาดนี้ อย่างที่ผมได้บอกไปตอนต้นนะครับ ว่าการเริ่มต้นเจ้าตัวเกมนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีเงินทุนในการเริ่มต้นไม่ต่ำกว่า 20,000 บาท ในราคาตลาดปัจจุบัน ซึ่งเหตุผลที่เราต้องใช้เงินต้นในการเริ่มต้นเกมมากถึง 20,000 บาทเนี่ยเป็นเพราะว่าในการเริ่มต้นเกมเขาบังคับให้เราต้องมีตัวละครในเกมเนี่ย3ตัว ซึ่งการเริ่มต้นมีตัวละคร 3 ตัวได้เนี่ยเราจำเป็นต้องซื้อในตลาด Axie Market แต่ว่าราคาในตลาดปัจจุบันเนี่ยการได้เจ้าตัว Axie มาสักตัวหนึ่งไม่ใช่ราคาที่ถูกเลย ซึ่งพอดูราคาของตัว Axie ในตลาด ราคาต่ำๆที่เราสามารถพบเจอได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าเหรียญถึง 300 เหรียญดอลลาร์ ซึ่งนั่นหมายความว่าการที่เราจะมีตัว Axie สักหนึ่งตัวเนี่ยเราจำเป็นต้องจ่ายเงินออกไปประมาณ 7,000 ถึง 9,000 บาท เป็นอย่างต่ำ แล้วในการเริ่มต้นเกมเนี่ยเราจำเป็นต้องซื้อเจ้าตัวพวกนี้ถึง 3 ตัว ซึ่งนั่นไม่แปลกเลยครับที่ทำไมเราต้องจ่ายเงินก่อนเริ่มเกมในมูลค่าไม่ต่ำกว่า 20,000 บาท งั้นเดี๋ยวเราไปรู้จักระบบของเจ้าตัวเกม Axie Infinity กันให้มากขึ้นกว่านี้ดีกว่า ซึ่งนอกจากตัวเกมจะใช้ตัวละครกลมๆ น่ารักน่ารักมาต่อสู้กันในรูปแบบของ Based Turn แล้วเนี่ย ตัวเกมยังมีระบบการ์ด skill และ status ของตัวละครแต่ละตัวที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งในจุดข้างต้นที่พูดมาก็เหมือนเกมทั่วๆไปในปัจจุบันหลายๆเกมถูกไหมครับ แต่สิ่งที่ทำให้ Axie แตกต่างก็คือการได้รับ reward หรือรางวัลการทำภารกิจในรูปแบบของเหรียญ ซึ่งเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญสกุลเงิน CrypTOCURRENCY ชนิดหนึ่ง และนี่แหละครับคือจุดหนึ่งที่เป็นจุดดึงดูด ให้นักลงทุนและผู้เล่นหน้าใหม่ๆ หลั่งไหลเข้ามา เพราะมูลค่าของเหรียญที่ได้รับเป็นรางวัลเนี่ยสามารถสร้างรายได้พวกเขาหลักหมื่นต่อเดือนแบบง่ายๆ ซึ่งนอกจากนี้ครับตัวเกม Axie เนี่ยยังมีระบบการแบนที่เข้มงวดมาก เนื่องจากทีมงาน Developer ของเกม Axie เนี่ยเข้มงวดกับระบบการโกงภายในเกมมาก ไม่ว่าจะเป็นการเล่นคนเดียวหลาย ๆ เครื่อง หรือว่ากลโกงในการเล่นในแบบต่างๆ ดังนั้นเนี่ยนอกจากการสร้าง Account เพื่อมาเล่นเองแล้ว ทางระบบเกม Axie ยังมีระบบที่เรียกว่า Scholarship หรือเรียกง่าย ๆ ว่าเป็นการจ้างคนอื่นมาเล่นเกม เพื่อหาเงินจากการทำภารกิจรายวัน โดยที่เราเนี่ยเป็นนายทุนหรือออกเงินให้ ซึ่งรายได้ตรงนี้เนี่ยจะถูกแบ่งกันตามข้อตกลงระหว่าง 2 ฝ่าย ในที่นี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะแบ่งกัน 50-50 60-40 หรือว่า 70-30 ขึ้นอยู่กับนายทุนและผู้รับจ้าง ซึ่งสมมุติว่าใน 1 เดือนผู้รับจ้างเป็น scholarship เนี่ยเล่นทำภารกิจและทำเงินให้ Account นั้นได้ประมาณ 20,000 บาท ถ้าแบ่งกัน 50-50 ก็จะเท่ากับว่าในเดือนนั้นนายทุนและผู้รับจ้างก็จะแบ่งเงินกันคนละ 10,000 บาท ซึ่งในจุดนี้อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนหลาย ๆ คนเข้ามาลงทุนมากขึ้น โดยที่ตัวเองไม่ต้องเป็นคนเล่นเอง แล้วจ้าง scholarship เพื่อให้ทำงานแล้วแบ่งผลตอบแทนกัน ซึ่งตรงนี้ผมก็ว่าแฟร์ดีนะ เนื่องด้วยค่าตัวของตัว Axie เนี่ยมีมูลค่าที่สูง เพราะงั้นในการเริ่มต้นเล่นเกมเนี่ยบางท่านอาจจะไม่มีทุนทรัพย์ที่เพียงพอในการจะซื้อตัวละครเพื่อเล่น Account ของตัวเอง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่สามารถเล่นได้ คนที่ไม่มีทุนนั้นก็ยังสามารถมาทำ scholarship เพื่อเล่นเหมือนทำงาน แล้วแบ่งสรรรายได้กันเนี่ยตามสัดส่วนที่ตกลงกับนายทุนผู้ว่าจ้าง ยิ่งนอกไปกว่านั้นนะครับ เนื่องด้วยตัวละครในเกม Axie เนี่ยสร้างอยู่บน base ของ NFT Product หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตัวละครเนี่ยเป็น NFT Product ก็ได้ ซึ่งทำให้ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีความ unique หลากหลายไม่ซ้ำกัน และยังสามารถนำมาผสมพันธุ์กันเพื่อสร้าง Axie รุ่นต่อๆไปได้ และ Axie รุ่นต่อๆไปเนี่ยก็จะนำจุดเด่นยีนเด่นยีนด้อยของตัวพ่อแม่เนี่ยถ่ายทอดตามพันธุกรรมลงมา ซึ่งในจุดเนี้ยเราสามารถนำตัวรุ่นลูกมาเล่น หรือสร้างรายได้จากการขายต่อในตลาด NFT ได้อีกไม่รู้จบ และนี่แหละครับคือข้อมูลคร่าวๆที่น่าสนใจของเจ้าตัวเกม Axie น่าจะตอบคำถามในใจของใครหลายๆคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับว่าทำไมเกมนี้มันถึงเป็นที่สนใจของนักลงทุนและผู้เล่นหลายๆท่านทั่วโลก ซึ่งข้อมูลตรงนี้ผมได้รวบรวมมาเอง ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ยังไงเนี่ยทุกท่านสามารถคอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นเกี่ยวกับเกม Axie กันได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ แล้วถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง Crypto Dude นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวยังไง Crypto Dude ขอตัวก่อนครับ เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันใหม่มาอัปเดตกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ